ป้า ไป วัด ป้าพามาลีไปไหว้
มานีมานี
ป้าพามานีไปไหว้พระ มานี ไหว้พระที่ศาลา วัด ป้าพามาลี
มาลีอีกแล้ว มาอะไร
นี ไปทำ
ทออานอ
ทาน
ทำทาน
ทำทาน ที่ โรง ทานมีของกิน เยอะ แยะ ป้า และ มา นี
กูพี่มาแล้ว
กลับ บ้านที่ บ้านของป้า มี มะ
มะยม
มะยม